มันคือช็อก
เออ
เพราะมีคนส่งมาคนที่ส่งคนแรกคือเขาอยู่กับพี่อั๋นเจสา
อืม
ส่งไลน์มาแต่เช้าว่าพี่ต้อยเสียเวลานี้เราก็ช็อกแต่หมายความว่าการทำใจเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ทุกคนทำใจนะ
อืม
ถูกไหมฮะเออไม่ใช่เป็นไข้หวัดใหญ่ ไม่ใช่เป็นโควิดถูกไหมฮะทุกคนทำใจ
คือทราบข่าวการป่วยของอาคุณแม่ได้ติดตามอาการมาตลอดอยู่แล้วป่ะคะ
ใช่แต่โทรไม่ได้ค่ะ
อืม
มันเหมือนพี่ต้อยเปลี่ยนเบอร์หรือพี่ต้อยเอ่อโทรหาน้องอีฟด้วย
อืม
โทรหาทีมงานมาตำนัดเก่าๆที่ยังคบค้ากันอยู่เขาให้เบอร์น้องอีฟมาว่าน้องอีฟเปลี่ยนเบอร์หรือเปล่าโทรไม่ได้เลยจะไปเยี่ยม อย่าเยี่ยม
อืม
โควิดมันกี่ปีแล้วล่ะ
เออ
ถูกไหมคะแม่พี่พี่ยังไม่ได้ไปดูเลย
เออ
ใช้โทรศัพท์เมาส์มอยเพราะฉะนั้นเราอย่า อย่าเราก็ไม่รู้ตัวเราเป็นใคร
อืม
เป็นหรือเปล่า
อืมอืม
ใช่ไหมฮะพี่เขาก็ต้องกังวลใครก็ต้องกังวล เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เยี่ยมแล้วพอจะคุยเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่า พี่เขาอ่อนแรง
อืม
คุยก็ถูกไหมฮะ
ได้คุยครั้งสุดท้ายกับอาต้อยนานยังคะแม่
นานมาก นานมากค่ะ
เป็นเกินห้าปี
โควิดนะโควิดนะ
ตั้งแต่โควิดเลย
สองปี
ถูกต้อง
แม่ขาต่อให้รู้ว่าโอเคมันอาจจะมีการทำใจหรือเตรียมใจมาแล้ว แต่พอวันนี้ที่มันเกิดการสูญเสียจริงๆ ตัวแม่ตุ๊กเองยังมองรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปไหมคะสำหรับคุณอาที่จะต้องจากพวกเราไปอะไรอย่างเงี้ย
ต้องการคำตอบจริงๆไหมคะ
อืม
สำหรับ อ่ะ ตัวพี่นะ
อืม
พี่ว่าพี่ยังไม่รู้เลยจะอยู่ถึงอายุเจ็ดสิบเจ็ดหรือเปล่า
อืม
ถูกไหมคะ
อืม
ด้วยเฉลี่ยอายุคน พ่อพี่ตายตอนแปดแปดเพิ่งตายปีที่แล้ว เราก็บอกโอ้โหพ่ออยู่คุ้มมากนี่แม่ยังไม่ยอมตายเลยนะปีนี้จะเก้าเอ็ด
โอ้
คุ้มมากแล้วชีวิตเพราะฉะนั้นเรายังไม่รู้เราจะอยู่ถึงเมื่อไหร่แต่ถามว่า
อืม
มันตกใจไหมมันตกใจแต่มันไม่ตกใจขนาดเหมือน คนประสบอุบัติเหตุ
อืม
ถูกไหมฮะยังเห็นกันอยู่ยังกอดกันอยู่ขับรถไปอุบัติเหตุแล้ว
เออ เออ
อันเนี้ยมัน มันมันใจสลายเลยมันขาทรุดน่ะ
ค่ะ
แต่อันนี้เราค่อยๆทำใจกันไงทุกคนถูกไหมฮะเราค่อยๆทำใจแต่ถามว่าคิดถึงมากไหมคิดถึงมาก
พูดถึงการทำงานนะคะพี่ตุ๊กทำงาน
ประทับใจอาต้อยยังไงบ้าง
กับอาต้อย
หลายคน
อืม
จำภาพ ที่น่ารักของทั้งคู่อะค่ะ
เป็นพิธีกรคู่กัน
โอ้ เขาเป็นคนน่ารักมากพี่จำได้เลยนะวันนี้แม่ยังพูดก่อนมาเนี่ยแม่บอกเขาให้สัมภาษณ์ไหนไม่รู้ฉันต้องทำงานกับใครอีอ้วนน่ะน่ะ พี่พี่ทำมาตอนนั้นเนี่ยพี่อ้วนน่ะแล้วผมบ๊อบสั้น
เออ เออ
พอ ทำแปดปีอะลูก
ค่ะ
พอเริ่มเวลาใครไปดูเทปย้อนพอเริ่มผมยาวผมยาวผมยาวตัวก็กระหล่องเมื่อก่อนเขาเรียกว่าอีอ้วนตอนหลังเขามาเรียกว่าอีกุ้งแห้ง
อืม เอ
หัดกินอะไรซะบ้างจากเจ็ดสิบสองเหลือสี่สิบหกอ่ะ
ค่ะ
ก็บ้าเล่นกีฬาตีเทนนิสบ้าทุกอย่าง
อืม
ตอนหลังเรียกอีกุ้งแห้งไม่ไหวแล้วนะอีกุ้งแห้ง
เออ
ขึ้นหน่อย
เออ
เอาน้ำหนักขึ้นหน่อยฮะเออ
ค่ะ อาต้อยนี่ถือถือว่าเป็นครูไหมคะในการทำงานร่วมกันและการสอนยังไงบ้างคะ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง เชื่อมาว่าอันไอดอลของพี่นะ <coughs> สิ่งที่พี่ชอบที่สุดคือชอบร้องเพลงกับฟังเพลง
อืม
ต้องฟังเพลงอาพยงมุกดาอาพยงมักจะแต่งให้ The Impossible
อืม
เราตอนเด็กๆพี่กับพี่ต้อยห่างกันสักน่าจะสิบหก สิบเจ็ดปีนะ
อืม
ถ้าเขาถ้าเขาเป็นพ่อใครได้เนี่ยเขาอาจจะเป็นพ่อพี่ได้
อืม
แล้วเรามีความตื่นเต้นเฮ้ยนี่มันไอดอลฉันน่ะแล้วทำไมฉันได้มาทำงานกับเขา
อืม
คนอื่นเขาอาจจะชอบเออคุณอาวินัย
อืม
จึงจังจึงจังแต่ดิฉันชอบคุณเศรษฐา
เออ
เป็นไอดอลแล้วพอวันที่ได้มาทำงานอ่ะโหโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบโหนี่ yes
อืม
ได้ทำงานกับคนที่เราใฝ่ฝันน่ะ
อืม
นึกออกไหมคะ
กี่ปีคะแม่ช่วงนั้นที่ทำงานกับคุณอา
แปดปี
อืม
แล้วเป็นรายการเดียวต้องขอบอกเลยนะคะเป็นรายการเกมโชว์เดียวที่ on air สามวันต่อหนึ่งอาทิตย์
อืม
เดี๋ยวนี้มีไหม on air สามวันก็วันเดียวสองวัน
ไม่มีแล้วอืม อืม
นั่นคือสามวันในยุคนั้นน่ะจันทร์อังคารพุธน่ะ
อืม อืม
โอ้โหก็อยู่กันสิเสาร์อาทิตย์หัวล้อหัวล่าบ้าบ้าบอบอยายอีฟยังตัวเท่านี้
อืม
พี่ต้องหลอกยายอีฟกินข้าวอ่ะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในห้องอาหารอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ในในรัฐฟิล์มอะค่ะก็จะมีวังน้ำอะไรเงี้ยโอ้โหแปดปีมันเยอะนะ
อืม
แล้วพอเราเลิกงานเราไม่ได้เลิกเหมือนสมัยนี้ต่างคนนะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะน้อง
อืม อืม
แยก
อืม
แต่พอเราเลิกงานมาตามนัดกินที่ไหนดีพี่ต้อย
อ่า
ไปไหนดีพี่ต้อยแล้วไม่ใช่กินกับพี่สองคนทีมงานมาตามนัดเด็กๆสาวๆไปกันหมด
เหมือนเป็นครอบครัว
มันคือ อืมมันเหมือนครอบครัวแล้วมันมีความสุขอืม
อาต้อยในความทรงจำของแม่ตุ๊กเป็นยังไงคะ
เออเป็นพี่พูดเดี๋ยวก็ดัดจริตอีกนะแต่เขาเป็นพี่ชายที่แสนดีจริงๆปรึกษาเขาได้ทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องจะมีผัว
อืม
พี่ต้อยก็บอกเอานะไปเถอะเฮ้ยจะวุ่นวายอะไรจะคิดอะไรนักหนาอะไรเงี้ยคือปรึกษาได้ทุกเรื่อง
ในในแง่ของการทำงานแม่แม่ตุ๊กเห็นวินัยในการทำงานหรือว่าอาต้อยเป็นตัวอย่างยังไง
มาก โอ้โหเขาเป็นคนแบบตลกตลกอะ
อืม
คือหมายความมันไม่ใช่ทำมันทำได้เนี่ยแล้วเล่นละครเราก็เล่นกันเยอะนะของอาภรณ์พจน์ของนี่ของนั่นก็จึ๊กจึ๊กมาแล้วนั่งให้เขาแต่งหน้าก็แย่เย้าคนนั้นคนนี้เสร็จแล้วพี่บทเอาอ่านให้ฟังหน่อยชอบจริงนะอ่านให้ฟังหน่อยแล้วก็อ่านอ่ะพี่กับหนูสมมติเล่นเป็นผัวเมียกันเนี่ย
อืม เออ
หนูนี่อืมจึ้ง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 เชื่อไหมน้องฉากยาวๆนะหนึ่งรอบ
อืม
พี่ต้อยจำได้
อืม
จริงๆพี่แค่อ่านว่าพี่ต้อยพูดอย่างนี้นะอ้าวคุณจะมาจู้จี้อะไรกับผมเหรอวะอ้าวอีแกมึงอะไรอย่างเงี้ยนะสมมุติแกจำได้หมดเลยนะ
อืม
หัวทะลุท้ายฉากหน้ากว่า โอ้โห เราบอกโหทึ่งจริงว่ะ
เออ
เออ
แล้วเหตุการณ์ที่ประทับใจที่สุดที่มีกับอาต้อยเป็นเรื่องอะไร
โหเล่าไม่ได้อ่ะ เหตุการณ์ประทับใจเล่าไม่ได้อ่ะเพราะพี่เขาแรงกับพี่มาก
แรงยังไงคะแม่
อันนี้ แรงแกล้งแกล้งคือแกล้งแบบแกล้งอีนี่แหละแกล้งแบบแรงๆเพราะถือเป็นน้องรักไง
อืม
กูจะแกล้งอะไรมึงก็ได้
อืม
เออแล้ว แล้วเขารู้ว่าพี่กลัวจิ้งจก
อ๋อ
พี่เป็นเด็กหญิงกลัวจิ้งจกมีวันคือมาตามนัดเนี่ยมันมันถ่ายเป็นเทปก็จริงแต่คนดูเต็มสตูในรัฐฟิล์มเราไม่เคยเทค ทุกอย่างมันต้อง ดำเนินไป
อืม
มีวันหนึ่งพี่ก็ใส่สูท สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะจ๊ะจ๊ะจ๊ะพี่ก็ชอบล้วงกระเป๋า จิ้งจก
เออ
อยู่ในกระเป๋าสูทแล้วก็แล้วพี่ก็ไม่กล้าดึงมือออกเพราะพี่กลัวเขาจริงอะแต่จริงๆมันคือจิ้งจกปลอมนะแต่มันเหมือนจริงมากอะแล้วเขาบอกไม่กล้าดึงมือออกไม่กล้าน้ำตาก็เริ่มไหลพรากเอาคุณญาณีเป็นอะไรครับ
อืม อืม เออ
ปิติยินดีเสียใจอะไรเหรอครับโอ้โห
ฝีมืออาต้อยแกล้งเหรอคะ
ใช่
อืม
ใช่
เออ
เขาแกล้งขนาดนี้ค่ะเขาทำกับพี่สารพัดค่ะ
แต่ก็ไม่โกรธกันใช่ไหมแม่ตอนที่เอออืม
ไม่โกรธรักกันเขากลัวผี
เออแม่ก็แกล้งคืน
<coughs> ไม่แกล้งคืนบางทีเราบอกว่าพี่ต้อยจะเข้าห้องน้ำใช่ไหม
เออ
แล้วฟิล์มมันจะต้องมีหลายต้องเดินไปไกลนิดนึงอ่าห้องน้ำข้างนอก ไม่ต้องมีใครไปด้วย
เออ
เพราะเขากลัวผี
อ๋อ
<laughs> เขาเป็นคนกลัวผีมาก
ค่ะ
บางทีเขาถึงกับขับรถกลับบ้านไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
อืมอืม
<laughs> เขาไม่เข้าห้องน้ำที่สตู
เออ
เพราะเอิญสตูและฟิล์มกับบ้านเขาก็ ก็ไม่ค่อยไกลกันมากนะ
ในฐานะเพื่อนร่วมงาน ต่างๆนะครับพี่ตุ๊กอยากแม่ตุ๊กอยากจะให้กำลังใจครอบครัวอาต้อยยังไงบ้างเพราะว่ากับการสูญเสียครั้งนี้
เชื่อมาครอบครัวเนี่ยพี่เปียกเข้มแข็ง
อืม
น้องอีฟเข้มแข็งแม้กระทั่งไอ้ตัวน้อยก็เข้มแข็ง
อืม
เขามีกำลังใจมากกว่าเราอีกเราอะตัวนี้เท่านี้ เราจะไปสรรหากำลังใจให้เขาได้ยังไง
อืม
แต่อย่างน้อยเขาหันหลังกลับมาเขารู้ว่ามีเราอยู่ข้างหลัง
อืม
เราอาจจะไม่ต้องพูดคำซาบซึ้ง อะไรแต่เขารู้ว่ามีเรา ที่รักครอบครัวเขา ถูกไหม
ค่ะ แม่มีแผนที่จะไปร่วมงานไหมอย่างวันนี้เดี๋ยวอาเขารดน้ำศพวันนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พี่จะไปพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อก็ไปร่วมฟังสวดอภิธรรม
เออ เออ ใช่ใช่แต่พี่ก็กลัววัดเหมือนกันนะ
คือแม่เองก็กลัวโควิดใช่ไหมแม่
ไม่ไม่กลัววัดกลัวพัทธสีมาเห็นแล้วร้อน
ทำไมอ่ะ อ๋อเข้าวัดไม่ได้
เออเข้าวัดไม่ได้เป็นสัมภเวสี
ระวังอาต้อยมาเอาคืนนะคะ
เออเป็นสัมกลัวกลัวพี่ต้อยอาจจะต้องกลัวกลัวใครในวัดด้วยนะตอนนี้ พี่ต้อยเป็นคนกลัวผีมาก
แต่แม่ตุ๊ก
เออ
มาก
สุขภาพแข็งแรงดีใช่ไหมครับตอนนี้
เออไม่รู้ จะตอบว่าไม่รู้เพราะอะไรเพราะไม่เคยตรวจ <laughs>
ไม่ตรวจเท่ากับไม่รู้อะแม่
เออไม่ตรวจก็คือแข็งแรงอ่ะ
เออ
อ่าไม่ตรวจเออไม่ตรวจอยู่ดีอยู่ดี
เอออย่าง อย่างพอการสูญเสียของอาต้อยอย่างเงี้ยคุณแม่ค่ะคนก็เลยไปย้อนผลงานเก่าๆของอาที่คนรำลึกถึงเงี้ยอย่างผลงานของแม่เองก็เป็นหนึ่งในผลงาน masterpiece ที่แบบของอาที่คนเขานึกถึงแม่รู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ แต่เขาเก่งมากเลยนะ
อืม
เขาทนอีอ้วนมาก่อนได้อะ
อืมอืม
คืออีอ้วนทำงานก็ผิดระเบียบและไร้แบบ
อืม
ถูกไหมคนอื่นเขาทำก็จะต้องเรียบร้อยพิธีกรสมัยก่อนแล้วไม่พูดสมัยนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
สมัยนั้นอีนี่หัวล้อปากกว้างอีนี่สามารถจะพูดโต้พูดตอบแต่เรารู้พี่ต้อยให้อภัยว่าเราไม่ได้หลังปาก
อืม
พอหลังงานเราก็ ถูกไหมคนดูเกมโชว์มันเหมือนคนดูชกมวย
ค่ะ
คนดูเทนนิสถ้าใครอ่อนให้ใครใครเขาจะอยากดูเกมนั้น
อืม
ถูกไหมฮะมันต้อง มันต้องเอา มามากัน
อืม
สู้กัน
อืม
แต่เราก็สู้แบบคือเด็กสมัยนี้ก็ก็วิธีพูดอะนะแต่วิธีพูดสมัยก่อนไม่เห็นจำเป็นต้องพูดหยาบคายนี่
อ่า
มันก็สนุกได้อะไม่ต้องหยาบคายสองแง่สองงามแตะแล้วผ่านไม่ต้องไม่ต้องเยอะ
เอออย่างแม่ค่อนข้างแบบดื้อไหมคะกับอาเมื่อก่อนทำงาน
เออ ไม่ดื้อขอของตลอดอะทำงานด้วยกันพี่ต้อยหนูชอบชุดเนี้ย
เออ
เท่าไหร่ตุ๊กเท่าไหร่เท่าไหร่ หมื่นกว่า อืม
ซื้อให้เราเลย
ไปไป ซื้อให้
อาต้อยสายเปย์เห
เขาเป็นคน
อืม
รอคะเนี่ย
ใจดี
สายเปย์
อืม
สายเปย์เหรอคะ
เขาเป็นคนใจดีมาก
อืม
เวลาเราชอบอะไรเงี้ยเวลาเสื้อยืมมามันจะเป็นเสื้อนอกอะไรเงี้ยของนอกอ่ะ
ค่ะ เออ ก็สวย
เป็นหมื่นโอ้โหสวยอ่ะ
เออ
ทำไงวะไม่อยากจ่ายเงินอ่ะ เป็นคนไม่อยากจ่ายเงินนี่เรื่องจริง
เออ
เจอทุกคนพิธีกรคู่พี่พี่พงษ์พี่พอพัทรพลเจอหมดเป็นหมื่นหมดพี่ต้อยหนูชอบอันเนี้ยพี่ว่าหนูใส่สวยไหมคะ
เออ เออ
สวย แต่หนูไม่มีตังค์
อ่า
เออ
ซื้อให้
อ่า
เออ
เออพูดแล้วจะร้องไห้เนาะ
เออได้มาเยอะไหมแม่ที่แบบอาเขาซื้อให้เราแบบอยากได้อะไรให้อย่างเงี้ย
ให้ตลอด เอาลูกไปบ้านตั้งแต่เด็ก เออลูกไปเรียนเมืองนอกพี่ต้อยก็ใส่ซองให้เออแบบ
อืม
เออเขาเป็นพี่ที่ให้จริงนะ
อืม
ไม่พูดแล้วเนาะ
อืม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ